สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมไอซ์ในช่อง Dark Celeb ครับผม
Coming like a hell.
วันนี้ผมจะมาทำคลิปถามว่าแกล้งดีไหมแกล้งน้องผมที่ผมสนิทนะฮะน้องผู้หญิงนะน้องผู้หญิงนะน้องจริงๆไม่ใช่แฟนนะอย่าคิดเองไม่ดีไม่ดีแล้วน้องเขาก็แบบสนิทกับผมน้องก็จะชอบมาเล่นบ้านผมนะวันนี้แบบผมอยากกินส้มตำแบบแซ่บๆนัวๆ สักครกหนึ่งไม่สิ จะแกล้งเราต้องทำสองครกครกหนึ่งจะเอาแบบเผ็ดปกติทั่วไปนี่แหละแต่อีกครกสั่งแม่ค้าขอเผ็ดๆครับเผ็ดมากๆอ่ะเป็นแบบปกติกับเผ็ดมากๆนะฮะปกติผมก็จะกินเองเผ็ดมากๆก็ให้น้องกินเดี๋ยวผมชิมไม่กินนะเดี๋ยวผมชิมแต่ไม่ได้กินจริงๆกว้างๆนะก็จะกินให้หมดนั่นแหละได้ดูแน่ๆว่า reaction น้องเขาจะเป็นยังไงเผ็ดหรือเปล่าหรือไม่เผ็ดผมก็ไม่รู้นะว่าน้องเขากินเผ็ดหรือเปล่าผมก็จะสั่งแบบเผ็ดๆเผ็ดมากๆอ่ะไม่รู้ว่าพริกกี่เม็ดนะไม่ได้นับไม่อยากไปนั่งนับ1เม็ด2เม็ด3เม็ด4เม็ด5เม็ดสั่งไปเผ็ดๆเลยเผ็ดๆแม่ค้าแค่ไหนกันสู้น้องผมได้หรือเปล่าก่อนอื่นนะครับผมก็จะออกไปเซเว่นแล้วก็มาเตรียมให้เรียบร้อยพอน้องมานะครับบอกน้องถ่ายคลิปปกติมากินโชว์จานหนึ่งเป็นของน้องนะฮะที่เราจะแกล้งแบบเผ็ดๆจานหนึ่งเผ็ดปกติเป็นของผมเนาะประมาณนั้นนะพร้อมไปดูกันแล้วใช่ไหมครับถ้าไงแล้วก็ไปชมกันเลยครับผมไป
A few moments later.
นะฮะสั่งไปแล้วนะฮะส้มตำธรรมดาแล้วก็ส้มตำเผ็ดเผ็ดเผ็ดมากๆนะฮะแล้วก็ accessory ต่างๆก็พวกหมวกกระจกนะฮะกับไข่ปิ้ง หนึ่งไม้เผื่อเผ็ดมากๆจะได้แก้เผ็ดเนาะ โอเคครับ รอชม
A few moments later. 5 minutes later.
อันนี้นะครับคืออันที่ ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะฮะก็คือเผ็ดปกตินะครับผมกับอันนี้นะครับก็คือแบบเผ็ดมากๆนะครับโคตรเผ็ดนะครับผมอันนี้นะ ก็คือเป็นตำลาวนะครับผม จะเป็นยังไงนะฮะ ไปรอดูนะครับผมน้องเขาจะแบบเผ็ดมากน้อยขนาดไหนนะไปรอดู react ได้เลย นี่นะครับผมซื้อนมมาด้วยจะได้แบบ ดับเผ็ดเนาะเผื่อน้องเขาเผ็ดมากมากๆเนาะอันตรายเนาะ ไปดูนะเดี๋ยวผมขอตัวแกะสักครู่นึงนะ อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะอย่างนี้เอ้ย โอเคครับไปดูใกล้ๆกัน เป็นยังไงบ้าง นี่ครับคือตัวที่ผมจะกินนะครับผมธรรมดานะครับพริกไม่เยอะพริกไม่เยอะ อันนี้คือที่จะแกล้งน้องเสียมให้น้องกินเยอะๆนะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวไปรอชมกันเลยครับผม
5 minutes later.
ไม่ได้ อย่างนี้แหละ
A few moments later.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาแล้วนะครับ น้องๆสองคนแนะนำตัวเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะชมพู่ค่ะ
สวัสดีค่ะปุ๊กกี้ค่ะ
สวยไหมสวยไหม
เออ
เนี่ยวันนี้ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่าอยากให้น้องๆมากินส้มตำนะฮะของเทพสารคามแซ่บนัวมากบอกเลยแซ่บๆนัวๆน้องหิวแล้วโอเคครับโอเคอ่ะจะชิมตัวไหนก่อนตำราวทั้งสองเลยครับ
หิวแหละ
อ๋อ
ให้เลือกเอา
แตกต่างกันยังไงคะ
ทำไมมันดูสี
ไม่บอกกินดูถึงจะรู้
ตัวนี้
ก็คือรอนานต้องตำไข่เครื่องหมดแล้วดีร้านดีคนสั่งเยอะคนสั่งไปกินเยอะ
ต้องต่อคิว
ใช่แบบรอประมาณ30 นาทีเกือบ1 ชั่วโมงได้
สีนี่คือไม่ไหวนะคะ
ปกติกินเผ็ดไหมฮะ
ก็กินได้อยู่
น้องกุ๊กกี้กินเผ็ดไหม
ชอบกินเผ็ดมาก
อ๋อชอบกินเผ็ดมาก
ตำส้มตำต้องบอกว่ากินเผ็ด
อันนี้เผ็ดไหม
ก็กินได้ค่ะกินได้
อ๋อ กุ๊กกี้ก็คือกินเผ็ดเผ็ดใช่ไหม ชมพู่ก็คือกินไม่เผ็ดใช่ไหม เป็นไงเป็นไงเป็นไงครกแรก
เผ็ด
อร่อยเผ็ด
ชิมมัน อร่อยใช่ไหมกุ๊กกี้อร่อยใช่ไหม
อร่อยรสดีมากเลย
นี่นะฮะนี่ฮะ ชิมแล้ว
ปกติแพ้กินเผ็ดไหม
ก็คือเข้าไปก็คือชาลิ้นมากครับกลิ่นพริกก็คือตีจมูกเลยตอนนี้กินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะ
อืม อุ้ย
ๆลองกินส้มตำดิกินแต่เครื่องเคียง
อืม
อันนี้ลองชิมอันนี้
ตักเยอะๆเดี๋ยวเยอะๆมาตักให้ตักให้
เดี๋ยวนะ
เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก
แกล้งน้อง
ไม่ได้แกล้ง นะ
อื้อหือ
ขอบคุณค่ะ
เอาไป
ว้าย
อันนี้ไม่กินเผ็ดใช่ไหมกินเผ็ดเนาะ
เบาดิเบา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 เออพี่ออกด้วย
ไม่เอาออกไม่เอาออก
ใจร้ายอ่ะ
เอาอีกเอาอีก
โอ้โหก็คือเผ็ดตอนนี้เผ็ดแสบตามากเลยจะร้องไห้แล้วผมอ่ะ
ตักให้พี่ไอ้บ้างสิ
ได้ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ไอ้ตักให้น้องอ่ะก็ต้องให้น้องตักเผ็ด
เกรงใจ เดี๋ยวพี่กินอันนี้แล้วกัน อันนี้ครับอันนี้ นี่อร่อย แบบ น้ำตาไหลเลยอันนั้น ซึ้งมาก
อันนี้นะคะเราก็จะจัดให้พี่ไอเราบ้างนะ
ใช่
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนๆอยากดูเพื่อนๆอยากดูแหละให้พี่ไอกินอันนี้เพื่อนๆอยากดู
โอเคครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็
เดี๋ยว
ขอตัวลาไปก่อน
เดี๋ยว
เล็กๆไม่นะคะเล็กๆไม่ใช่พี่ไอเราโอ้โห
เพื่อคนดูเพื่อคนดูพี่ไอ
ดูเพื่อ
เดี๋ยวเขียนเข้าหน่อยค่ะคุกกี้เขียนขึ้นหน่อย
ตอนนี้น้ำตาพี่ไหลแล้วนะ
เรามาดูกันนะคะว่าของพี่ไอเราจะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้น้ำตาไหล
โอ้ย ก่อนเลยค่ะ
อันนี้คือโอ้ เอาพริกออกได้ไหม
ไม่ได้
พริกออกซะ
เอาเลย
โอเค
น้ำตาไหล ไหลจริง
เพื่อน้องนะ
เพื่อน้องเพื่อคนดู
โอ้โหเมื่อกี้กินไปนิดนึงนะดูทุกคนดู มีแต่พริกอ่ะ อะไรวะอ่ะนะเอานะ
แค่นี้เอาเลย เป็นไงคะ
ยังไม่ออกฤทธิ์
ไม่
หรอ
ไหวอยู่ไหว
ออกนะ
ไหลอยู่
อยู่
ไว้อยู่แปลว่า
ไหลอยู่ว่า
ไม่ไหว ได้ไหมเธอ
ไม่ไหวแล้วขออนุญา
อันนี้คือตัวช่วยยังไงคะ
ตดื่มนมนะ
ตัวช่วย
อัน นมนี่คือช่วยยังไงคะ
ไม่รู้ช่วยไหมไม่เคยแบบกินเผ็ดแล้วมากินนมอ่ะนี่คือครั้งแรกเลยนะฮะ
อ๋อ
ไม่รู้จะช่วยได้ไหม
ไปดูจาก
โอ้ย
แปลว่าครกนี้คือไม่เผ็ดหรอ
ไหนเอามาชิมหน่อยสิ
เหมือนกันแค่สีมันต่างกันนี่เหรอ
หรอทำไมพี่ไออยากกินโค้กนั้นน่ะ
ของตรงนี้อร่อยกว่าไง
โกหกมันบาปนะ
เหมือน
เหมือนเอาน้องมาแกล้งเรา
ฮะ อ๋อ
<laughs> หรือนมช่วยปะ
ใช่ไหม
เฮ้ยช่วย
อ๋อช่วยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเย็น พอก่อน คุกกี้ชอบแบบไหนครับ แบบนั้นใช่ไหมชมพู่ล่ะ
ว่าแบบนี้
ชอบแบบนี้ไม่กินเผ็ดนะฮะ
แต่ว่าใช่ค่ะกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ของผมแบบเผ็ดไม่เผ็ดอ่ะ ก็เผ็ดเหมือนเดิมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวให้น้องบรรยายดูฮะว่าเป็นยังไงฮะ
สำหรับมปสเราก็เด็ดอยู่แล้วนะคะเรื่องส้มตำ
เดี๋ยวดู ชมพู่คราวนี้ชมพู่มีชมพู่ยังกินอยู่
กินไม่อยู่เลยนะคะอร่อยมาก
อร่อยหรือหิว
อันนี้ก็คือเผ็ดเผ็ดเผ็ดมากเลยเผ็ดน้ำตาไหลนะคะอย่างที่เห็นอยู่ผู้ว่าจานนี้มันจะเหมาะกับผู้มากกว่าเพราะว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่ว่ารสชาติก็คืออร่อยเหมือนกันทั้งสองเลยเพราะว่าร้านนี้ปลาร้าเขาเด็ดค่ะ สุดยอด
โอเคครับผมเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ จริงๆอ่ะรู้ไหมว่าจริงๆพี่จะแกล้งเราสองคนนะ
ด้วย
เหรอ
แม่งโดนแกล้งเอง แหม
จะแกล้งว่าแค่
โดนเลย
จะแกล้งให้กินเผ็ด
กินเผ็ดแต่ว่าเขากินเผ็ด
เออ
แต่ตัวเองไม่กินเผ็ด
เออ
รู้เรื่อง
ไม่น่าเลยกู
กำตามสนองค่ะ เร็วทันตา
สำหรับวันนี้นะครับขอตัวไปรับประทานแซ่บๆนัวๆ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับผมเดี๋ยวขึ้นวาร์ป IG ทั้งสองคนให้นะครับผมตรงไหนวะข้างหน้าเลย
ตรงนี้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 
ข้างหน้า ไม่ยา สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ
Coming like a hell.